ไหนเธอให้ค่ารีวิวเสื้อผ้าแล้วเธอได้อะไรมาบ้างตลาดปัดอ่ะ
โอ้โหแกมาทำหาละมืดตอนฝนตกเลยนะ
เออ
นี่
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
นี่ได้มาชิ้นหนึ่ง
เด็ดป่ะวะ
เด็ดนี่
อือหือ
ไม่ต้องตามมาเสียงฝน
โอ้โหรถแกยังสวยอ่ะ
เฟี้ยวอ่ะ นี่
อือหือ ไหน
ถ้าได้นี่ ดู
อะไรอ่ะ
ปืน นี่
คืออะไร
เป็นจอยเกมครับ
โอ้โห
นี่ชุดนี้ได้มา200
อือหือ
นี่ ได้จอยเกมเป็นจอยเกมของ วิท
วิชเหรอ
นี่ได้1อันโดยจอย2อันนะแล้วก็นี่อีกอันหนึ่ง3จอยอะ
อือหือ โอ้โห
ไปให้พนักงานเล่นที่ร้านแล้วก็นี่ได้อะแดปเตอร์แปลง
ได้เล่นเล่นได้กี่คนหลายคนเหรอ
นี่4คนแล้วเนี่ย ได้3จอยก็ได้3คนแล้วก็มีสาย
โอ้โห
แล้วก็มีเซ็นเซอร์
อือหืออะไรนักหนาก็ไม่รู้นะครับ
แล้วก็ หลายอีกว่ะนะเยอะมากเลยแต่ไม่มีตัวเครื่องนะแล้วก็เฮ้ยมีนี่ด้วย
อืม เออ อะไรอะเฮ้ย
ไฟหรี่รีโมท
ซื้อมาเหรอ
เฮ้ย ไม่ซื้อติดมันมาติดไว้ถุง
โอ้โหตัวนี้กำลังฮิตเลยเนี่ย
นี่ ตัวนี้กำลังฮิตเลยเพื่อนๆถามว่าตะกร้าอยู่ไหน
เออตะกร้าแตกอะตัวเนี้ย
ตะกร้าอยู่ไหน ตะกร้าอยู่ไหนวะ ไม่เชื่อลองดูหน้าโปรไฟล์
อยู่หน้าโปรไฟล์
หน้าโปรไฟล์มีตอนนี้ผมยังไม่ปักตะกร้าให้แต่ถ้าใครอยากรู้ตะกร้าไปดูหน้าโปรไฟล์
อืม ใครอยากได้เออ
นี่ไฟหรี่รีโมท79 บาทไปลองดู
ไง นี่เชฟใส่ได้ไหม
ใส่ได้
นี่
เด็ดจริงรีวิว